สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้คือสกู๊ปโกจิระกับสานต่อนะครับ Godzilla The Series นั่นเองคราวนี้เป็นตอนที่ 4 นะครับเป็นการ เล่าการ์ตูนแล้วก็รีวิวด้วยว่าช็อตนี้ตอนนี้ผมชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็เป็นตอน 4 ในชื่อตอน D.O.A นะครับ ชื่อตอนมัน Dead or Alive นะเกมชุดว่ายน้ำชื่อดังนะครับเกม Fighting ชุดว่ายน้ำนะครับ
南国の日差し。
โดยเปิดมาก็เป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในเม็กซิกันนะครับผู้คนก็ใช้ชีวิตตามปกติในทุ่งนานะครับจนกระทั่งเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วจู่ ก็มีสัตว์ประหลาดเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบ โผล่ขึ้นมาเลยนะครับโผล่มาแบบพวกภาพนะครับซึ่งพูดตรงว่าดีไซน์ของสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยก็มันคือหนอนเลยหนอนขนาดยักษ์เลยนะครับ แน่นอนหนอนในหนังไคจูมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะเรามีมอทราแล้วแต่มอทรามันคือหนอนแหละมันคือหนอนน้อยๆไม่น้อยอ่ะหนอนยักษ์ที่มีหน้าตาน่ารักน่ารักนะครับ จะมี MonsterVerse หน้าตาหนอนก็ดูน่ารักอยู่นะนึกถึงวานเบลูก้านะครับแต่หนอนตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อของมันที่ชาวเม็กซิกันตั้งชื่อมันก็เลยจะเป็นเม็กซิกันนะครับนั่นคือเอลกูซาโนจิกันเต้นะครับซึ่งพูดตามตรงมันเรียกยากผมเลยเรียกหนอนยักษ์แล้วกันนะครับเอล กูซาโนจิกันเต้นะครับ แน่นอนมันก็ออกอาละวาดในแถบเม็กซิกันนะครับก็ข้ามเพลงเปิด iconic ไปนะครับแน่นอนพอมีข่าวว่าเจอหนอนยักษ์เนี่ยมันก็ต้องดึงดูดโอตาคุนิกนะครับนิกที่เป็นเจ้าพ่อไส้เดือนนะครับหนอนถึงแม้มันจะคนละแบบกับไส้เดือนแต่มันก็เป็นสัตว์เรื่อยๆเหมือนกันนิกก็ชอบสนใจก็เลยมาสำรวจกับเราของเพื่อนนะครับซึ่ง โดยรวมผมชอบการดำเนินเรื่องของตอนนี้มากมันให้อารมณ์เหมือนพวกหนังคิงคองอ่ะหรือคองสกอร์แลนด์นี่คือไปสำรวจป่าแล้วก็เจอสัตว์ประหลาดยักษ์นะครับที่ไม่ใช่คิงคองอ่ะนะซึ่งพอเขาสำรวจเนี่ยก็เห็นว่าพื้นที่ที่ว่าเนี่ยเป็นทุ่งนานะครับที่มีร่องรอยการขุดนะครับขุดขนาดใหญ่ก็เจอชายคนนึงที่เหมือนจะเก็บของหนีนะครับเขาก็มาเตือนว่าเอ้ยถ้ายังรักกลัวกลัวตายเนี่ยรีบไปจากที่นี่เถอะพวกเราก็ไม่อยากอยู่แล้ว นี่ก็สำรวจก็พบว่าไอ้หนอนยักษ์เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละเพราะดูจากดินที่มันร่วนที่มันดูใหม่ๆเกินไปเนี่ยแต่ว่ามันเพิ่งขุดได้ไม่นานนะครับซึ่งพูดยังไม่ทันจบอะมันโผล่มาเลยนะครับและนิกก็เข้าไปในปากของหนอนยักษ์นะครับเรียกว่ามันซวยจริงๆนะครับ ต้องให้โมนิกเนี่ยมาช่วยนะครับและพวกเขาก็ต้องหนีเอาตัวรอดจากหนอนยักษ์นะครับ ซึ่งผมชอบไงที่บอกไงมันเป็นโทนสไตล์คิงคองมากที่แบบนักผจญภัยในป่าหนีจากสัตว์ประหลาดยักษ์แต่นี่มันโคตรยักษ์เลยนะครับและระหว่างที่พวกนี้เนี่ยไกลอันตรายคิดว่าหนีพ้นก็อดซิลล่าแม่งโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับคือจากนิวยอร์กไปเม็กซิกันมันไกลไปหลายพันไมล์นะครับบอกว่าโอ้โหยังอุตส่าห์ตามนิกหลายพันไมล์แต่คงไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง ก็อดซิลล่านะมันก็ว่ายน้ำได้เร็วกว่าปลาทั่วไปอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนหนังบางเรื่องที่ฉลามตัวหนึ่งตามจากนิวยอร์กไปบาฮามัสเนี่ยแต่มันไม่ make sense นะครับ ใช่ผมพูดถึง Jaws Revenge หนังที่โคตรห่วยแตกที่สุดตลอดกาลนะครับหนังที่ฉลามแม่งคำรามได้นะครับ ฉลามแม่ง นอกเรื่องหน่อยก็คือในฉากเนี่ยที่แบบตัวละครพูดว่าก็อดซิลล่ามันตามนิกไปหลายพันไมล์เนี่ยผมนึกถึงหนัง Jaws Revenge ไงคือฉลามที่ตายใน2ภาคก่อนเนี่ย และไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวภาค Revenge เนี่ยไม่รู้มันเป็นพ่อหรือว่าเป็นลูกเป็นหลานอะไรเนี่ยมันก็แค้นขึ้นมามันก็เลย ไปตามฆ่าครอบครัวโบรดี้ในภาคแรกนะครับ ขณะที่ว่าตัวละครเนี่ยออกจากเกาะอเมตี้ชื่อเกาะอเมตี้วีจำไม่ได้ละไปยังบาฮามัสมันยังอุตส่าห์ตามมาไม่รู้มันตามมาได้ยังไงนะ กลับเข้าเรื่องต่อนะครับแน่นอนสองฝั่งเนี่ยเกิดการต่อสู้กันนะครับมันก็น่าจะสูสีแหละตัวหนอนค่อนข้างจะใหญ่กว่าก็อดซิลล่าพอสมควรนะครับและทั้งคู่ก็ขุดดินเป็นเหมือนกันด้วยมาดูเป็นมวยที่ถูกคู่นะครับ แล้วจู่เนี่ยทหารในเม็กซิกันก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับก็โผล่มาช่วยแหละแล้วเขาก็พยายามยิงใส่พวกก็อดซิลล่าทั้งสองตัวเลย นิกก็พยายามห้าม ก็บอกว่าอาวุธพวกเนี้ยทำอะไรสองตัวนี้ไม่ได้หรอกก็เจ๋ว่าก็อดซิลล่าเนี่ยอึดขึ้นนะครับเรียกได้ว่า มันก็ดูเป็นก็อดซิลล่าโชวะมากขึ้นที่ อาวุธทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับนึกภาพถ้าเกิดเอาก็อดซิลล่าของ998ตัวพ่อมาใส่เนี่ยโอ้โหโดนแค่นี้ไปมันก็ร้องแบบงองแงงงองแงงแล้วก็หนีเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ทหารเม็กซิกันเนี่ยมีอาวุธชีวภาพของเขานะครับที่ยิงออกไปเป็นควันสีเขียวปรากฏว่าก็อดซิลล่ามันแพ้เต็มๆก็อดซิลล่าได้รับผลกระทบเต็มๆแต่หนอนไม่ใช่เว้ยหนอนร่างกายกับวิวัฒนาการด้วย ซึ่งพลทหารนี่ก็เหมือนจะไม่แคร์เลยนะ ส่วนก็อดซิลล่านี่คือจมน้ำไปเลยนะครับแบบไปพักในน้ำเลย เรียกว่าก็อดซิลล่านี่คือสิ้นท่ามากนะครับ ก็เข้าใจแต่งให้ก็อดซิลล่าดูไม่ OP เกินไปนะครับ พูดตามตรงก็อดซิลล่าตอนนี้ก็ยังเป็นก็อดซิลล่าที่ไม่ได้เก่งอะไรมากเมื่อเทียบก็อดซิลล่าญี่ปุ่นในหลายตัวนะครับและพอเป็นแอนิเมชันเนี่ย อันนี้ก็ไม่เชิงจับผิดหรอกแต่เพราะมันเป็นการ์ตูนนี่แหละ บางครั้งสเกลมันเลยแปลกๆไงบางทีมันก็ดูตัวใหญ่เวอร์แต่บางทีมันก็ดูขนาดปกติที่มันควรจะเป็นเพราะก็อดซิลล่าจูเนียร์ตัวเนี้ย แต่ละเว็บมันก็บอกไม่เหมือนกันนะบางเจ้าก็บอกว่ามันสูง60 เมตรบางเจ้าอย่างในเว็บล่าสุดไอ้คลิปล่าสุดเองเนี่ย Evolution of Atomic Blade อะที่เขาอัปเดตของฟิล์มคอเนี่ย ความสูงของก็อดซิลล่าทั้ง2ตัวทั้งของตัวพ่อและตัวจูเนียร์เนี่ยอยู่ที่35 เมตรจากเอวเพราะก็อดซิลล่ามันโน้มตัวไปข้างหน้าไงมันดูเหมือนไดโนเสาร์มันไม่ค่อยจะแบบ ชูตัวขึ้นมานะครับประมาณว่าถ้าชูตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ60 เมตรนะครับแต่บางครั้งในช็อตหลายช็อตเนี่ยมันดูตัวใหญ่มาก คือแบบสเกลบ้านสเกลหน้าผามันดูเล็กไปเลยนะครับซึ่งอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าอนิเมะแต่เรื่องเขาคงไม่กะสเกลเป๊ะขนาดนั้นอย่างอนิเมะโคตรดังอย่าง Attack on Titan เนี่ยเอาจริงไง Colossal Titan เนี่ยไททันยักษ์อะที่เราเห็นในอนิเมะตั้งแต่ช่วงแรกอะ สเกลมันก็ดูใหญ่มากนะใหญ่เกินไปด้วยเพราะบางครั้งอย่างกำแพงเองกำแพงที่ว่าสูง50เมตรเนี่ย บางช็อตเนี่ย กำแพงมันดูสูงเกิน100เมตรเลยนะเพราะว่าเมื่อเทียบกับสเกลบ้านเรือนน่ะสเกลบ้านใกล้ๆอ่ะบ้านที่อยู่ติดกำแพงอ่ะ กำแพงมันสูงเกิน50เมตรแน่นอนมันเกิน100เมตรแน่นอนดังนั้น Colossal Titan เนี่ยมันก็จะกลายไปเกิน100เมตร120เมตรนะครับทั้งที่60เมตรมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากไม่ดูในชีวิตจริงนะคือมันเตี้ยกว่าเทพีเสรีภาพแถมตัวมันเนี่ยเมื่อเอามานอนเนี่ยยังไม่เท่าสนามฟุตบอลบางที่เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่มันไม่ได้จุดที่แบบโอ้โหจับผิดแบบแม่งห่วยขนาดนั้นมันเป็นแอนิเมชันไงเขากะอะไรขนาดนั้นไม่ได้นะครับแถมเขาเรียกว่าไง emotion สำคัญกว่าไงคือถึงแม้มันอาจจะสูง60เมตรเลยก็ตามเนี่ย แต่ในแง่ emotion ของตัวละครคนเนี่ยเราเห็นว่าตัวแม่งคือใหญ่มันคือมานะครับ อ่ะกลับเข้าเรื่องต่อตัวนี้ก็พยายามตรวจสอบดูพอก็อดซิลล่ามันนิ่งไปเลยคือน็อกไปเลยน็อกใต้น้ำเลยนะครับช็อตเนี่ยผมให้อารมณ์นึกถึงไอ้ King Monster เหมือนกันนะที่ก็อดหมีโดนออเจเดสตรอยเยอร์แล้วมันก็ไปน็อกในถ้ำของมันเลยนะครับตัวนายเจลหุ่นยนต์ก็ไปตรวจสอบนะครับชีพจรก็ต่ำลงมากดูเหมือนได้รับพิษอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นเป้าหมายของนี่คือหาวิธีรักษาดังนั้นเราต้องรู้ว่าไอ้สูตรเคมีที่ทำให้ก็อดซิลล่าอยู่ในสภาพนี่คืออะไรนะครับตัวแลนดี้กับโมนิกเนี่ยซึ่งไอ้ตัวแลนดี้ถ้าจะจีบสาวฝรั่งเศสคนนี้เนี่ยก็อ่ะเป็นคู่หูเนี่ยแอบเข้าไปในกองทัพเพื่อไปขโมยไอ้สูตรยาพิษนี้มานะครับส่วนฝั่งนิกเนี่ยก็ต้องไปเอา disc ที่อยู่ในตัวนายเจลที่โดนก็อดซิลล่างาบไปแล้วนะครับ <laughs> คือตัวนายเจลมันพังอยู่แล้วนะครับอยู่ในปากก็อดซิลล่านะครับตอนนั้นเนี่ยแมนเดลเองเนี่ยแกก็เหมือนจะแบบ เรียกว่าไงอ่ะไม่มั่นใจกับภารกิจนี้เรื่องไงเพราะแกไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์สายลุยเหมือนพวกนิกนะครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบอ่ะเขาก็ไม่อยากจะมาลุยเสี่ยงตายอะไรกับพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้นะครับตัวนี้เข้าใจเนาะเขาไม่ใช่คนสายลุยนะครับเขาก็บอกว่างั้นนี่งานสุดท้ายถ้าทำสำเร็จเนี่ย สามารถออกจากทีมนี้ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรไม่ว่าอะไรกันนะครับ ทางด้านฝั่งของทั้งโมนิกและแลนดี้ก็สามารถขโมยตัวอย่างมาได้นะครับพอลองตรวจสอบดูเนี่ยก็พบว่าไอตัวพิษที่ว่าเนี่ยมันทำลาย T-cell ก็อดซิลล่านะครับซึ่งก็อดซิลล่ามีเวลา อีกแค่12ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่มันจะตายจริงๆนะครับและพอได้ตัวอย่างพิษมาเนี่ยพอตรวจสอบมาตัวโมเดลยังไม่สามารถทำยาแก้ได้เพราะว่าไอตัวอาวุธที่เอามาเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ มันไม่ใช่เอามาจากวัตถุดิบบริสุทธิ์อ่ะคือมันปนเปื้อนไปแล้วนะครับมันเป็นยาพิษไปแล้วเขาไม่สามารถสร้างแอนติบอดีหรือว่าสร้างยาแก้พิษได้จึงต้องไปหาพืช เขาคาดการณ์ว่าไอตัว bioweapon เนี่ยน่าจะมาจากพืชในพื้นเมืองนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องไปสำรวจหาตัวพืชที่ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ โดยตัวมาเดลก็ตามไปด้วยนะ จากที่แกตอนแรกแกบอกกลัวๆนะครับ ก็มาเจอว่าอ๋อ จุดที่ไอ้เจ้าตัวหนอนยักษ์มาขุดเนี่ยรอบๆมีกล้วยไม้ท้องถิ่นอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นต้นแบบของอาวุธชีวภาพนะครับ ซึ่งตัวหนอนนี่มันก็กินเป็นอาหาร นั่นจะเป็นผลที่ว่าทำไมอาวุธชีวภาพเนี่ยถึงส่งผลกับก็อดซิลล่าแต่ทำให้ตัวหนอนเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับ และตัวกองทัพก็ไม่รู้ด้วยนะครับ และเหมือนจะไม่รับรู้ด้วยนะครับ ดังนั้นป้าเหมานี่คือเผามาให้หมดนะครับ แล้วพอเผามาก็ล่อตัวหนอนมาเลยครับ หนอนแม่งดูกริ้วมาก พวกนี้ก็จะเป็นตัวล่อ ส่วนตัวแมนเดลเนี่ยเรียกว่าเขาจะรีบไปทำยาแก้พิษ แล้วก็เอาไปฉีดใส่ Godzilla โดยตรงนะครับ ฉีดใส่ปาก Godzilla เนี่ยเรียกว่าเขาก็รวมความกล้ามากที่จะกระโดดเข้าไปในปาก Godzilla แล้วก็ฉีดยาเข้าไปในปากนะครับ แต่บอก Godzilla มันตื่นขึ้นมา ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า Godzilla เสียงไงนะ เพราะว่ามันโกรธมากๆอ่ะ มันตามแมนเดลแล้วเกือบจะฆ่าแมนเดลนะครับ แต่เหมือนจะไม่แคร์เขาเท่าไหร่นะ เป้าหมายของมันคือไปจัดการไอ้หนอนบ้าตัวนั้นนะครับ ไอ้ช็อตที่แมนเดลเกือบโดนเหยียบเนี่ยก็อ้างอิงจากของเวอร์ชันหนังนะครับ ไอ้ตัวนักข่าวเพื่อนของนิกที่เกือบโดนเหยียบเช่นกันนะครับทางด้านฝั่งทหารที่กำลังใช้อาวุธชีวภาพยิงที่ตัวหนอนอีกครั้ง พวกนี้ก็สามารถอยู่ไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอาวุธชีวภาพเนี่ยยิงโดนหนอนอีกเนี่ยมันอาจจะแปลงร่างได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าต้องรีบจัดการต้องรีบหยุดการยิงก่อนมันจะสายเกินไป ไม่งั้นมันอาจจะโหดเหมือนชินก็อดซิลล่าก็ได้นะครับ จากนั้นก็อดซิลล่าก็โผล่มาหน้าคือโกรธเต็มที่มาก ผมก็เพิ่งสังเกตที่จริงสังเกตตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้พูดในคลิปเก่านะครับ ใครหลายคนชอบก็อดหมี่ที่ว่าเวลาพ่นตึงเบลสตามันจะเรืองแสงใช่ไหมในภาคคิงมอนสเตอร์เป็นต้นไปเนี่ย จริงๆ ตัวแรกที่ทำแบบนั้นได้คือตัวนี้นะครับ ก็คือตามันจะส่องแสงสีเหลืองก่อนจะพ่นตึงเบลสสีเขียวนะครับ ซึ่งก็เดาว่าเป็น option เป็นพลังที่ดูเท่มากนะครับ เพราะก็อดซิลล่าญี่ปุ่นมันทำไม่ได้เนาะ เวลามันส่องแสง ตามันส่องแสงแล้วพ่นถึงเบลสเนี่ยเปลืองเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ถ้าก็อดซิลล่ายุคใหม่หน่อยก็จะมีก็อดเอิร์ธที่พอส่องแสงบ้าง แต่มันไม่ได้ส่องแสงสว่างจ้านะครับ แถบชินก็อดซิลล่าหลับตายต่างหากนะครับ เราจะเห็นว่าตัวหนอนนั้นแพ้ตึกเบลสเต็มๆนะครับ พอมาโดนเผาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ร่างกายของหนอนก็คือแบบกลายเป็นตัวเล็กแล้วก็หนีไปนะครับ จากนั้นเรื่องราวก็จบลงได้ดีนะครับ ตัวมาเดลก็เหมือนจะเอาชนะความกลัวได้ สุดท้ายก็กลับเข้าทีมเหมือนเดิมนะครับ ก็นับเป็นตอนที่สนุกมากตอนหนึ่งนะเป็นตอนที่มีการผจญภัยแนวคล้ายๆเกาะกะโหลกนะครับ เราเห็นว่าก็อดซิลล่ามันไม่ได้ OP อะไรขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยกลุ่มนี้ก็ต้องช่วยกัน ก็นับเป็นเรื่องราวที่ดีนะที่มนุษย์เนี่ยไม่ได้มาแบบ มาเหมือนมันเป็นตัวขัดจังหวะเรื่องนะครับ ก็นับเป็นอนิเมะผจญภัยที่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับคิดเห็นยังไงกันตอนนี้ก็มาคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ